นะครับผมเด็กตัวเศร้านี่ นับดูลูกพี่
สามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
เอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี คอยใหม่ลพบุรีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเลยนะครับผมพานสร้างครับผม นี่ก็ไอ้ไหมลพบุรีครับมากันนี่ครับหมองเก้าเข้าครับมื้อเนาะ อ่ามือดีจะพอห้อย พญา <laughs> ใหญ่ครับน้องนี่จะเป็นนี่นะครับผมนี่ก็มาฮอดแล้ว
มองเก่าได้เกิดไหม
ได้เกิดไหมพานสร้างได้เกิดไหมครับผม โอ้ สูงยาวใช่ละ ขาดลาดเลยเนาะ
ขัดกันเนี่ย
ขาทาเลยวะเกิดไหมครับผมพี่น้องมือนี้ วันนี้มานี่ครับผมมือนี้พันสารบ่ได้มาน้ำนะครับพันสาร พันน้อยพันบาทกะติดภารกิจคนละอย่างครับพันสารก็ติด ออเดอร์ปลาไหลครับผมหาปลาไหลอยู่ สั่งไว้ว่าได้หาโลใหญ่บ่บุเนี่ย หามีพี่น้องเขาอยากกินเนาะครับเนาะไอ้แม่ก็ที่ ส่งไปให้พี่น้องเขาครับเนาะ สั่งมานะครับเนาะ เพิ่นเพิ่นมีอ่าออเดอร์ส่วนตัวของเพิ่นอยู่แล้วครับของพันสาร มื้อนี้ให้เบิ่งครับผมเป็นไง ไหนบ้างใส่ยังครับมื้อนี้ กับเหล็กโมดิฟายพุ่นโอ้ยของใหม่พุ่นนี่เล่นของใหม่พุ่นนี่มื้อนี้
ไหนถึงไม่ถึงเก่า
นี่ครับกับเหล็กโม่ของไอ้ใหม่นะครับเด้ออาวุธเฮานี่ครับนี่
<laughs>
ในนี่มีสี่สิบอันครับผมของพันสร้างนะครับผม ที่ใดนี่เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับมื้อสิพาเบิ่งน้ำพูนก่อนครับผม เปลี่ยนจังไหนเนาะครับเนาะเดี๋ยวรุ่น เราลุ้นน้ำกันนะครับวันนี้หมายครับเป็นสิครับโดยข่าวๆรวมๆครับผม ต้องใช้ตาอยู่ถ่ายหน้ามันครับผมเนาะโทรไปว่ารับสายเพราะว่า โทรศัพท์อาจจะอยู่ในรถถึงประมาณนี้ครับนี่ครับนี่ครับหมายหมายโดยรวมครับผมเอาไปพี่น้องนี่หมดการเสียเวลา ไปลุยลูกพี่ ผมพี่น้องครับไม้นี่เป็นน้ำแห้งครับเพิ่นสูบน้ำใส่วุ้เนี่ย นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งครับสำรวจไปนี่ นี่ครับผมนี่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  พี่น้องเบิ้งนี่ โอ้ยนี่น่าจะขุดเมื่อคืนนี่ครับเนี่ย เนี่ยน่าจะขุดเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับผมเนี่ยนู่น เห็นไหม นี่ครับ นี่ไม่รู้รอยหนูอะไรขุดอะ <laughs> นะครับผมนี่ครับ นี่ครับกัดข้าวไปด้วยครับเนี่ยนี่ครับ อืมกัดข้าวไปด้วยนี่ครับ นี่มีขุยเก่าอยู่นี่เนาะ ป่าตรงนี้ตรงแมคโครเนี่ยครับเขาขุดไปหมดแล้วครับเนี่ยเนี่ย ไม่รู้มันจะไปอยู่ที่ไหนครับทีนี้ กะว่าจะมาใส่แปลงนี้ครับที่ว่ามันรกๆเนี่ยครับผม นี่เขาทำเตียนแล้ว ทำไมก็เลยต้องมาตรงนี้ เดี๋ยวจะพาสำรวจดู เขาน่าจะยังไม่เอาน้ำเข้านะเพราะว่า น้ำนี่เขาเพิ่งเอาปุ๋ยลงไปเขาต้องให้ มันต้องให้มันกินปุ๋ยก่อนครับนี่ เอานี่ครับผมไม่ต้องเฮ้ย รอยแบบนี้ ปึ๊บ รอยตรงนี้ครับผมนี่รอยขุดเมื่อคืนนี้ นี่ครับ แล้วรอยวิ่งไป เกลื่อนเลยครับนี่ นี่ครับนี่ครับ ร่องรอยมันไปนู่นครับผมเอา เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ครับผม แล้วเราไปตัดเข้าตรงนู้นตรงเจ้าของนาอยู่นู่นครับผม จะได้คุยเจ้าของนาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ไปนู่น ไปครับผม เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ลพบุรีกับพันช้างครับวันนี้สองคน นี่ครับพันช้างอยู่นู่นต้องล็อกต้องล็อกอยู่หนึ่งครับผม จะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมบางสีฟ้าทำงานหรือเปล่าครับกับเหล็กโมดิฟาย พร้อมทั้งด้วยเหยื่อขี้ใต้ดินของไอ้ไหมลพบุรีครับผมจะเป็นไงวันนี้ เดี๋ยวจัดไปครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะครับ ไหมลพบุรีพันสร้างจะพายามกลับครับนี่ ผู้เดียวตามมาสูบน้ำใช้หน้าแล้วครับโอ้โหครับ น้ำท่วมกลับเปิดละมั้งครับตอนนี้ โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาลืมไว้บ่เนี่ย โอ้โห ตัวนั้นนะครับนี่พวกน้ำน้ำเขาหน้าเบิดแล้วครับผม โอ้โหบัวเหรอครับผมเพิ่นเร่งเครื่องเนาะ แล้วบัดนี้มันช่วงช่วงมันมายาวไง ฟังเสียงบรรยากาศนะครับเด้อ ยามกลับกันเดี๋ยวไปปะเข้าไม้กันเลยครับผมจะเป็นไง เรียกพันสร้างมันโอ้โหทั้งนี้น้ำท่วมแล้วจนทอดปลายเข่าเลยเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง กลับสิยังบ่ครับบัดนี้พี่น้องว่า <laughs> โอ้ยเดี๋ยวลุ้นกันครับโอ้หนูนี่หมายอยู่นี่ดิ
นี่
เนี่ยไฟย่างไป ไม้ผมใส่ปะ
ไม่ใช่ใครหอยมันเจ็บ
ผมใส่ไปต้นต้นไม้ไปใส่ไม้ผมไปใส่ผมยังงึดอยู่เนี่ย ผมใส่ไม้มานี่ไหม
นี่
ไม้มันนี่ก็ต้นไม้น่ะ
เสือกขึ้นตึง
ฮะ เอาเรียบร้อยท่านท่าน
มีโตมีโตมีโต
เอาจัดไปครับผม เป็นห้อนพันหนูเนาะ ไม้ผมไปใส่วะผมงงเลย
นี่มันเสือกลงมากับไอ้นี่สิ
แม่นบอกโอ้ยครับผมเอาเรียบร้อยครับผมตัวแรกเข้ามาแล้วขึ้นนี่ เรียบร้อยครับผมเอาจัดไปพี่น้อง โอ้ยห้อยอย่างงามพี่น้อย นี่ครับผม หนูรุ่นเลยครับผม เอาจัดไปครับผม ตัวแรกเข้ามาแล้วครับหมายหายพี่น้องหนูมาเลยหนูมันพัดลงไป นั่นครับ ตัวแรกของเราครับ
ฟังเสียงฟังเสียงครับ
จัดไป ไปต่อครับผมพี่น้องมา ตัวแรกเข้ามาแล้ว ลูกพี่ลูกพี่ เอาละครับผมหลังนี่
แหลกบ่
นี่ดิ นอนเองแม่งเนาะ นั่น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  เรียบร้อยตัว ว้ายเข่าเต็มเต็มเลยแล้วครับ
หอมหลายเพิ่น
เฮ้ยนี่รุ่นเดียวกันเลยว่าหมู่นี้นะ มันลงมาจากนี่นี่อาณาจักรมันอยู่นี่ครับผมพี่น้องนี่นี่ เห็นไหม เนี่ยว่างอันดา เอามังเก้าเนี่ยรอด อาณาจักรมันอยู่ตรงนี้พูดแล้ว ผมงงว่าผมบ้างหันห้อง อันไหนวะ
ไปครับตรงนี้
พี่เดี๋ยวอาณาจักรมันอยู่นี่พี่ เห็นมั้ยพี่พี่ พี่อาณาจักรมันอยู่เงาไหม นู่นนะครับ อุ้ยเอา ใส่ถุงหมันไว้ ตัวที่สองเรามาแล้ว
นอนนิ่งอยู่
ว้านอนนิ่งแล้ว ไปครับผมต้นต่อ ไม้ผมอยู่นี่กลับผมอยู่นี่ กลับอยู่นี่
อยู่
ซื่อๆอยู่ไป เฮ้ยนึกว่ามันเอาไม่เอาครับ อันนี้เอา โอ้ซื่อๆอยู่พี่บุให้มันกัดเขา
อืม
มันกัดไป บอกกับว่าเป็นยังไปต่อครับ
มาบ่ฮอด
มึงรู้หลังนี้เป็นยังไง หญ้าก็เป็นแต่สดๆ หญ้าก็เป็นสดๆ พุ่นพุ่นเอาบ่วะ โอ้ยซื่อๆอยู่เว้ย กัดเข่าแหลกไอ้เล่พ่อเอาจริงเดี๋ยววะ คือเป็นจังซี่พี่น้องครับผม <laughs> พี่มันแลไปอยู่พุ่นมันต้องขมเดี๋ยวมันขมมันนี่ละ
เห็นบ่
อืม ไป
มา
เบิ่งหลังมุมนี่เด้อ
มาบ่ทันฮอด
นี่ในหลังมุมนี่ของผม
ซ้ายหรือขวาขวานี่บ่
นี่เด้
เอาอยู่นี่
เป็นไง นี่นี่นี่ เสียงตึงๆนี่นี่แม่นบ่อุ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วโอ้โหไซส์งามๆแม่งเข่าคักเข่าแน่โอเค มึงโดนเข่า เข่าฮอตคิตเล่วะโอ้ย ใส่กระดูกกรอบมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืมมัสดา <laughs> วันนี้ใส่กระดูกกรอบอีกแล้วครับผมจัดไปครับเอา ไปครับผมพี่น้องนี่ มาทางนี้ ไปต่อ โอ้ซื่อๆครับผมไม่ค่อยมันแลน มันบ่เอาเขาไป รุดกันไป
มาฮอด
มันมาหอดเด้ อืม นี่เนาะ เขาคือผลงานครับเขายามหนูเครื่องเดียว อือนี่ครับหนึ่งตัว
อืมแล้วนี่เนี่ย
สองตัว สามตัว
กระดูกกรอบยังดีเลย
สี่ตัวพี่น้องเอ้ย ยามกลับเครื่องเดียวถ้ายามมาเบิดนะครับเด้อ เดี๋ยวมือสองเขาหนุนเทียงเนาะ
ยิ่งหลาย
สำหรับคืนนี้ก็โอ้แค่นี้ก่อนครับผม ประเดิมมือแรกสี่ตัวงามๆครับผม
เดี๋ยว
สี่ตัวสวยๆเอาไปครับผม จัดไป ให้พานสร้างเก็บครับ เอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี หอยไม้ลพบุรีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> วันนี้เราจะมา ครับเก็บกับกันนะครับผมที่ไหนปะ จะมีสักตัวไหมครับเนาะ เบิ่งครับจะเป็นยังไง เช้านี่เช้านี่ เมื่อคืนได้ไปสี่ตัวเลาะไม่หมดนะครับเลาะนิดนึงนะครับผม แต่เช้านี้เรามาดูว่าเราจะ มีตัวก่อนนะครับเนาะ เออน้ำซึมมาทางนี้ เรียบร้อยน้ำซึมมานะครับผมไปเดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับผม ไปครับผมเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหนูอะไรครับผมสิมีบ่ <laughs> เด็กตัวบ่ครับตอนนี้โอ้มาสั่มไม้เก่ามาแล้วครับผมพี่น้องหลังแรกเขานี่โอ้ยตัวใหญ่หลายให้อืมพี่น้องเอ้ยอืมกัดเข่าแล้วรุ่นนี้เนาะกัดเข่าก็คักนี่ครับผมแดดงามครับพี่น้องบรรยากาศสัตว์บ้านนอกบ้านนาเขาครับผมโอ้สุดยอดแล้วครับผมเจ้าเจ้าเรียบร้อยครับผมตัวที่สองเข้ามาแล้วครับผมนี่เอ๊ะในที่เป็นหนูรุ่นนี้เหมือนกันเนี่ยต้องว่ามันกัดเข่าพันจังเลยนี่ครับผมสุดยอดเลยครับผมนี่โอ้โหเจ้าครับนี่ครับผมอีกตัวหนึ่งครับนี่นี่วันตุ๋ยครับนี่พี่น้องเห็นไหมนี่ครับเฮ้ยทำไรนี่ครับเห็นไหมพี่น้องนี่แจ๋วครับผมพี่น้องเขาจะเคลียร์หนูครับผมนี่เฮ้ยว่าแล้วเขาเป็นสีมุนๆว่ะโอ้ยเรียบร้อยอีกตัวหนึงแล้วครับผมพี่น้องนี่อืมเหยื่อข้าวโพดหวานเรานี่ครับน้ำแดงของเราครับผมนี่แถวนี่เพิ่งจะโดนไปมั้งนี่มันเพิ่งจะมาถึงครับผมดูรอยมันกัดข้าวสุดยอดเลยเออไปครับผมไปเก็บหนูครับแก้วหนูไปใส่พี่น้องพี่ต้อยยางมาจนเมื่อยเลยครับผมเบิ่งไม้เดี๋ยวสิมีบ่ครับนี่โอ้โหไม้จนจนลอยเลยครับผมโอ้ปาดทั่วผมเข่าน้ำแดงครับผมนี่นี่เออเรียบร้อยครับนี่น้ำแดงเรามานี่ครับเข่าฮอดโอ้นะครับเครื่องตัวครับผมเห็นป่ะครับน้ำแดงเข้ากับเหล็กโมดิฟายของเราครับผมจัดไปเข้าเต็มลำโอ้ยสวยเด็ดเจ้าตัวพี่น้องเอ้ยยางจนลอยเออเบิ่งดูทางนั้นเอาอีกบ่เนี่ยครับผมห้อยมันแลได้ครับเห็นไหมมีร่องรอยแล้วไปขุดรูใหม่เฉยอะโอ้มันท้าทายเรามากครับนี่เห็นไหมนี่เราวิ่งเข้าไปเข้ามาเป็นหนูเล็กหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเอาแต่ไปเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผมเฮ้ยเอาอีกครับผมนี่ครับนี่รุ่นเดียวกันเลยครับนี่ครับนี่หนูพุกเฮ้ยเดี๋ยวใครเอาเหยื่อเราไปอีกนี่ครับผมเดี๋ยวเหยื่อเราหายครับผมนี่เนี่ยแสดงมีเพื่อนมาเอาเหยื่อเราไปครับนี่เห็นไหมนี่ครับตัวนี้น่าจะเป็นขี้ใต้แต่ว่าเหยื่อเราไม่เห็นแล้วครับผมนี่ผมวางไว้ตรงนี้นะเรียบร้อยอืมอ่ะหนึ่งต่อหนึ่งครับผมสองตัวสวยๆครับผมนี่แจ๋วใส่กระดูกกรอบๆ <laughs> สองตัว ขี้ไตกับน้ำหอมโอ้ พลังเอ่อ สีฟ้ากับน้ำแดงครับผมคนละตัว เหยื่อหายขี้ไตนิ่มหาย โอ้สุดยอดพานช้างอยู่นู่นครับผม คนละมุมนะครับเพราะแยกกันเก็บนะเพราะว่ามันจะสายนะครับเนาะ บางทีเรานี่เราจะได้ไปดักใหม่ เพราะลุงข้างๆตรงที่เรานอนเมื่อคืนเขาบอก ที่นาเขามีหลาย หนูเยอะมีหลายรูเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูต่อครับผมนี่ เฮ้ยสุดยอด นี่ขุดรูใหม่ครับนี่ ที่นี่เป็นหนูใหญ่ครับ มาขุดอยู่ไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยนี่ เฮ้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ให้เข้า แต่น่าจะเป็นหนูพุกแบบทุรุ่นนี้ครับมาขุดรู อาจจะแยกครัวมาใหม่ ไปครับผม รุ่นกันหลังนี้เอาไหมเนี่ย เอา มันเข้ายังไงวะพี่น้องดู กระเด็นไปเลยครับผมโอ้ยอะไรวะ อือ โอ้มันเข้ายังไงวะ ไอ้ตู่เลยรอยเท้ายัน แม่ อื้อหือ ฝ่าซะได้ไม่น่าฝ่าไปก็ได้สามตัวนะ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นนะครับผม ไป ครับพี่น้องนี่หลังมาขึ้นนี่ครับผม ตอนสองมาเอาอีกครับผมนี่เอาเราวะ เออสองตัวเลยครับตรงนี้ ทางมันลง ใส่ทางลงใหม่ครับเห็นปะ สองตัวเลยฮะ มา สองกับสองนี่ครับ หนูรุ่นเดียวกันเลยครับผมเนี่ย เอออย่างวะ รุ่นกำลังจะเป็นบ่าวเป็นสาวครับผม หนูรุ่นสองสามเดือนนี่ครับเนี่ย สามตัวแล้ว นี่ครับอาณาจักรมันอยู่นี่ครับเห็นไหมพี่น้อง อยู่นี่ นี่ทางมันวิ่งเข้าวิ่งออกเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมอาณาจักรมันอยู่ใต้เงาไม้ เงาไม้สันวะ <laughs> ภาษาไทยภาษาไทยเวลาคำนี่ครับ <coughs> สุดยอดเลยเงานี่ไป นี่สองตัวเลยครับผมไปบ้าง รุ่นต่อ พี่น้องเรียบร้อยครับผม แหลกเกเรวะติดหางนี่พี่น้องมึงเนี่ยมึง เห็นไหมคุณ นี่ครับหนีบหาง โอ้มันเข่าจังไหนเข่าไปเลิกกดวะ นี่ครับผม เรียบร้อยครับอือหือโลเลวะนี่ <laughs> อุ้ยใหญ่ขึ้นมาแน่หน่อยหนึ่งครับผมนี่ เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาว ท่านสั่งมากแล้วครับผม ผลงานครับผมพี่น้องมันเนาะ เอา น้ำใจครับผม เนาะติด โอเคครับผมพี่น้องวะรุ่นปะได้ปะล่ะ เด็กตัว สี่ห้าตัวก็เอาละ อืม โอ้ยพันสร้างครับผม <laughs> เอาบังดูหลังมุมผมนี่เป็นไง เมื่อคืนก็เอาด้วยตัวนี้หลังนี่ สอบมาเป็นไง
มือ
โอ้ นี่รุ่นนี้กำลังหลาย
หลายรุ่นนี้
ที่มันกัดหลายก็กัดรุ่นนี้น่ะ
เดี๋ยว
โอ้แปรแบบแซ่บบ่มึง รอแหล่บ่ อืม สุดยอดเลยว่ะ ไปพุ่นต่อ ไปเบิ่งบ่ล่ะ
ย่างเบิ่งจังหน่อยบ่
เอาถิ่มไว้นี่ก่อน เอา หนูรุ่นๆครับมื้อนี้นี่รุ่นงาม รุ่นนี้ ลูกค้ามักครับรุ่นนี้
กำลังไวเลย
<laughs> ไปไปเบิ่งกับพันสางหน่อยครับผมพี่น้องหลังนี้ผมไม่ได้เปิดกล้องมาครับผม เออพันสางมาเปิดเอาครับผม เสียพันสางไปรถก่อนครับผมนี่พี่น้องนี่ เฮ้ย
เป็นไง
ห้วยเรียบร้อยแล้วพี่เอ้ย นี่ครับหนูรุ่นนี้กำลังหลายครับนี่พี่น้องนี่ <laughs> อุ้ยเรียบร้อยครับผม
ว้าว เจ๋วเจ๋ว
เห็นปะ
เอาแบบ
อืมเก็บ
บ่ลืมหูลืมตา
กระดูกก็นอนเลยกันเฮา ไปต่อครับผมเฮาไป นี่หนูหน่อยให้พันสร้างเอาไปเก็บละ นะครับหนูวัยรุ่นครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ใส่แว่นหลายครับ ก็บ่เชิงแว่นนะครับหนูสามเดือนครับเนาะ ประมาณนี้ครับผมหนูรุ่นรุ่น รุ่นนี้ใส่สามสี่โตกิโลเนาะไป ไปลุ้นนำกันครับ จมน้ำของครับผมนี่ อย่ารอแลพอ นี่ จมน้ำเลยครับผมอ๋อ มันอยากสปาน้ำครับบ่บอกกันเนาะ เรียบร้อยครับผมเอาใส่งามๆครับผม นี่ ไป <laughs> ครับผมน้ำมันสูบมา นี่ ปึ๊บเออ โอ้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่มือนี้มีแต่ใส่งามๆครับผม ใส่น่าฮักตุมุติมิ ใส่น่ารักตุมุติมิครับผมนี่ <laughs> นี่สุดยอดครับ รุ่นนี้กัดเข่าเป็นตะนายครับพี่น้อง เต็มๆครับผม จุดังพอดีครับผมเห็นไหม กับเหล็กมวยไฟห้องครับผมพี่น้อง แจ๋ว ไปครับเนี่ยมันกำลังเอาน้ำใส่หน้า หนึ่งเล็กหนูได้ถ่วมน้ำน้ำได้ถ่วมหนู บ่หนูถ่วมน้ำถ้าน้ำถ่วมหนูนี่ ไปครับผม เดี๋ยวหลุดน้ำกัน โอ้โหเจ๋ว ออกมาสรุปงานเลยครับผมเอาตัวนี้ธรรมชาติ นะครับผมเด็กตัวเศร้านี่ นับดูลูกพี่
สามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดตัว
สามารถได้ยี่สิบเอ็ดตัวครับผม เมื่อคืนได้สี่เนาะในถุงนะ
ขึ้นสี่ตัว
สี่เป็นยี่ยี่สิบห้าครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ สำหรับไม้นี่เฮา ยี่สิบห้าตัวครับผมพี่น้องครับนี่ ผลงานพลังสีฟ้าน้ำแดงครับผมโอ้สุดยอดเลย แจ๋วแจ๋วหนูใส่งามนะครับผมนี่ ใส่กำลังสีใหญ่ครับนี่ ใส่นี่ใส่ หัวปีเนาะ แยกขั้วแยกขั้วออกไป ก็เรียบร้อยที่เราครับพลังสีฟ้าจัดไปครับมื้อนี้ ใส่สวยๆครับผมเอาจัดไปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับมื้อนี้เอาเมื่อมันเจอใหม่เดี๋ยวมื้อนี้เราลุ้นกันใหม่นะครับเนาะหมายนี่ว่าจะไปซ้ำอยู่นะครับแปลงนี่เพิ่นก็บอกให้ไปดักให้เพิ่นคู่เพิ่นครับเพิ่นว่าหู้หลายเลยเพิ่นว่าเอา เดี๋ยวไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นกันครับผมสำหรับตอนนี้ สำหรับนี้นะครับเด้อเจอกันใหม่ครับเอ้ยเดี๋ยวเราลุ้นกันใหม่ครับเนาะ นี่ครับ แจ๋วเลยหนูเฮา นี่ครับธรรมชาติน้ำเฮาเต็มหน้าแล้วครับผมนี่ นี่น้ำเต็มหน้าเลยครับนี่ แต่ยังว่าพ่อครับต้องให้ท่วมเกือบท่วมครับเพราะว่าคนในไทยเนี่ยเฮาก็นอนนี่ครับผมเมื่อคืน มีตาพร้อมนะครับผมนี่สามคน นี่ครับผมรถเฮาอยู่นี่เอาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ แจ๋ว